สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Tech Anc นะครับวันนี้ก็จะมาในส่วนของสอนหาเงินฟรีนะครับเข้าบัญชีของ TrueMoney Wallet นะครับจากแอปหาเงินใหม่นะครับล่าสุดนะครับที่สามารถถอนเงินได้ขั้นต่ำอยู่ที่ประมาณ 35 บาทนะครับซึ่งผมก็ได้ถอนไปเมื่อวานอยู่ที่ 221 บาทนะครับก็วันที่ 8 ธันวาคม 2565 นะครับวันนี้วันที่ 9 นะเดือนธันวาคม 2565 นะครับผมนะวันนี้ก็จะมาแนะนำในส่วนของแอปพลิเคชันนี้กันนะครับซึ่งแอปนี้เป็นแอปอะไรเกี่ยวกับอะไรบ้างวิธีการสร้างรายได้เป็นยังไงบ้างก็ให้เราดูคลิปวิดีโอนี้ให้จบก่อนนะครับแล้วก็ค่อยตัดสินใจว่าเราจะทำการติดตั้งแอปนี้หรือเปล่านะครับถ้าหากว่าเราสนใจจริงๆก็ค่อยติดตั้งหลังจากที่ดูคลิปวิดีโอนี้จนจบนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปวิดีโอนี้กันเลยนะครับ สำหรับแอปพลิเคชันในวันนี้นะครับมีชื่อว่าแอป Fast Wallet Earn Money and Game นะครับผมนะก็เป็นแอปเกี่ยวกับการหารายได้รับจากการที่เรานั้น ทำงานหรือทำภารกิจให้เขางานแล้วก็ภารกิจของเขาเป็นงานอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูในแอปกันนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับพื้นฐานเลยก็คือว่าเรามาดูข้อมูลเกี่ยวกับแอปนี้ก่อนนะแอปนี้นะก็คือตอนนี้มียอดดาวน์โหลดอยู่ที่ 50,000 ดาวน์โหลดนะครับแล้วก็ประเภทก็คือ 3 ขวบขึ้นไปเนาะ3 ปีขึ้นไปที่สามารถเล่นแอปนี้ได้นะครับมีรีวิวอยู่ที่ 258 รีวิวได้คะแนนรีวิวอยู่ที่ 4.2 ดาวนะครับเต็ม 5 ดาวด้วยกันตรงนี้นะครับอันนี้คือในส่วนของคนที่มาเล่นแอปพลิเคชันนี้นะครับบางคนก็ให้ 1 ดาวบางคนก็ให้ 2 ดาวบางคนก็ให้ 3 ดาวบางคนให้ 4 ดาวบางคนก็ให้ 5 ดาวนะครับตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนนั้นนะครับผมสามารถที่จะหารายได้ประมาณไหนบ้างตรงนี้นะครับผมเขาก็จะบอกตอบแล้วแหละเนาะเขาก็จะบอกนะตามที่เขารีวิวว่าเขานั้นเล่นเป็นไงบ้างเนาะเหมือนคนปิยดาบอกว่าเยี่ยมขอให้ถอนไปได้ตลอดเดี๋ยวจะเพิ่มให้เรื่อยๆตอนนี้ขอให้ 1 ดาวก่อนเนาะจากคุณออนไลน์ชาแนลก็ได้บอกว่าให้ 5 ดาวเลยบอกว่าดีมากครับถอนมา 2 รอบแล้วทำธุรกิจหาแต้มได้ไวเนาะจากคุณชมพู่บอกว่ามันจะเข้าไปใช้งานไม่ได้เกมค้างคาวกลางร่มโอกาสเล่นได้เต็มไม่มีอันนี้ก็น่าจะขึ้นอยู่กับว่าตอนนั้นเขากำลังอัปเดตแอปหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันตรงนี้นะครับผมนะซึ่งที่ผ่านมาที่ผมลองเล่นมาก็สามารถเล่นได้ปกตินะครับผม เรามาเปิดแอปกันเลยนะครับสำหรับแอป Fast Wallet นะครับเราสามารถที่จะล็อกอินได้ผ่านในส่วนของ Gmail นะครับ Gmail ก็คือเป็นอีเมลของเราเนาะใครที่ยังไม่มีอีเมลก็ให้เราไปทำการเปิดบัญชีด้วยอีเมลก่อนนะครับอันนี้คือเริ่มต้นเลยเราต้องไปเปิดบัญชีด้วยอีเมลก่อนนะครับอันนี้คือในส่วนของหน้าแรกเนาะหน้าแรกของเรานะก็คือจะมีในส่วนของยอดเหรียญที่เรามีอยู่ในส่วนของชื่อของเรานะชื่อบัญชีแล้วก็ยอดเงินนะครับแล้วก็การเช็คอินนะก็คือเป็นงานของเราแล้วก็ประกาศนะว่าใครได้ถอนไปเท่าไหร่แล้วตรงนี้บ้างเนาะอันนี้คือเป็น pop-up เด้งมาให้เราไปทำงานด้วยนะเขาก็จะมี pop-up ให้เราไปทำงานด้วยแล้วก็ข้างล่างนี้คือ เมนูนะประเภทใหญ่ๆเลยนะในส่วนของงานต่างๆ ที่มีอยู่ในแอปนี้ ในส่วนข้างล่างนี้คือภาพรวมนะครับงานทั้งหมดที่มีอยู่ในแอปพลิเคชันนี้นะครับ โอเคทุกคนนะครับในส่วนของข้างล่างนี้ทุกคนนะเราก็ไปหาดูได้นะว่ามันมีในส่วนของ งานอะไรบ้างที่เราสนใจทุกคนนะมันมีหลากหลายงานให้เราลองเล่นทุกคนนะครับผมนะก็โอเคนะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเมนูต่อไปเลยเนาะเมนูต่อไปคือเมนูกิจกรรมนะเมนูกิจกรรมก็คือจะมีกิจกรรมให้เราลองเล่นนะส่วนใหญ่คือเป็นกิจกรรมทายว่าอันไหนชนะอันไหนดีอันนี้มากกว่าทุกคนนะเหมือนอันนี้คือทายว่าทีมไหนจะชนะจะเข้ารอบพวกนี้นะในส่วนของฟุตบอลโลกนะ แล้วก็เมนูต่อมาคือเมนูของฉัน เมนูของฉันก็จะเป็นเมนูบัญชีของเราก็จะมีในส่วนของเมนูการถอนเงินนะเมนูการแนะนำเพื่อนนะเมนูการแบ่งปันนะครับก็แล้วก็เมนูเลเวลของ VIP ต่างๆเนาะซึ่งตรง VIP ตรงนี้นะครับมันจะมีให้เราเนาะทำภารกิจของเขาแล้วก็เขาก็จะจัดเวลาเนาะเหมือนอันนี้ของผมก็เหลือเวลาอีกประมาณ 56 ชั่วโมงนะครับ 56 ชั่วโมงนะก็คือถ้ายังไม่ถึงเลเวล2หรือ VIP ที่2นะครับตรงนี้ก็มันก็จะรีเซ็ตนะเป็นศูนย์ใหม่ตรงนี้นะครับผมนะ แล้วก็ข้างล่างนี้คือเป็นงานที่เราทำอยู่ แล้วก็อันนี้คือเคสนะครับเคสของเราเนาะโอเค มาดูวิธีการทำงานนะครับก็มาที่ หน้าแรกนะครับ ตรงนี้เนาะก็วิธีการทำงานอย่างแรกเลยก็เรามาดูตรงนี้จะมีกิจกรรมนะครับนี่โบนัสคำเชิญเนาะ ATM ในส่วนของการถอนเงินทุกคนนะ Dynamic คือกราฟต่างๆเนาะเป้าหมายของเราเนาะแล้วก็รายได้การเชิญของเรานะ ชุมชนชั้นสูงนะทำเงินกับชนชั้นสูงก็มีเหมือนกันตรงนี้ สิทธิประโยชน์สำหรับมือใหม่นะครับก็มาดูตรงนี้ได้เนาะสิทธิประโยชน์ก็มากดดูได้นะว่ามันคืออะไรแต่ว่าผมกดตอนนี้มันบั๊กอยู่ทุกคนนะ แล้วก็อันนี้คือในส่วนของชนชั้นสูงนะก็คือจะมีในส่วนของงานต่างๆที่ให้เราทำนะครับตรงนี้เนาะเขาเขียนว่าชนชั้นสูงเลยทีเดียวเนาะมีการแบ่งชนชั้นเลยเหรออันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Telegram อันนี้คือเป็น Telegram เรากดคำว่าจอยไปเนาะ ซึ่งไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรตรงนี้ผมก็เพิ่งเข้ามาดูเหมือนกันเนาะแต่ว่าอันนี้เป็นกิจกรรมฟุตบอลโลกนะของเขาเนาะช่องทาง เงินสดฟรีประเทศไทยขอเขียนเป็นประเทศไทยเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้นะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะในส่วนของงานแรกเลยที่ผมทำประจำก็คือเป็นการเช็คอินนะครับแล้วก็กดคำว่าไปตรงนี้แล้วก็จากนั้นก็ให้เรานะไปเช็คอินนะมันจะมีให้เราเช็คอินไปเนาะรายวันนะครับ ก็ผมกดตรงนี้ไปเลยนะ กดไปปั๊บเลย แล้วก็จะมีให้เราเช็คอินนะเมื่อวานผมเช็คอินไปแล้วรับไปอยู่ที่ 50 เหรียญนะครับ วันนี้ก็เช็คอินวันนี้จะได้รับอยู่ที่ 100 เหรียญแต่ว่าเราต้องกดที่คำว่ารับโบนัสรายวันรายวัน ซึ่งก็คือว่าเป็นการรับชมวิดีโอนะครับเดี๋ยวผมจะกดที่คำว่ารับโบนัสรายวันนะครับแล้วก็ผมจะรับชมวิดีโอจนจบก่อนนะแล้วก็มาดูกันว่าผมจะได้รับรางวัลอยู่ที่ 100 เหรียญหรือเปล่าตรงนี้นะครับ โอเคทุกคนนะผมก็ได้รับมาแล้วอยู่ที่ 100 คะแนนเมื่อกี้นะครับ ก็อันนี้ก็เราก็สามารถที่จะมาเช็คอินได้ต่อพรุ่งนี้นะครับ เขาเขียนว่า คุณเข้าสู่ระบบเป็นเวลา 2 วันติดต่อกันพยายามต่อไปนะครับ ก็คือพยายามมาเช็คอินไปเรื่อยๆเนาะจนถึง 7 วันก็รับไปสูงสุดอยู่ที่ 1,000 เหรียญเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ มาดูวิธีการหารายได้กันต่อนะครับ เมื่อกี้ก็มี 205 บาท ตอนนี้มี 206 บาทแล้วนะครับ ทีนี้นะครับเราก็ไปดูในสองงานข้างล่างนี้ทุกคน งานข้างล่างนี้คือเป็นงานเกี่ยวกับการโหลดแอปพลิเคชันนะครับ วันนี้ก็คือเป็นการทำงานด้วยการรับชมวิดีโอนะครับ 20 ครั้งด้วยกันนะ free watch video นะครับ ก็จะได้รับอยู่ที่ประมาณ 1,000 เหรียญตรงนี้นะครับ แล้วก็ข้างล่างนี้คือเป็นให้เราไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้ แล้วก็ทำภารกิจของเขานะครับ ก็คืออยู่ที่ว่า use 3 minutes นะก็คือเล่น 3 นาที เล่น 6 นาที เล่น 10 นาทีนะแล้วก็จะได้รับในส่งคะแนนเข้ามานะครับ ตรงนี้เนาะ ก็ส่วนใหญ่คือจะเป็นงานเกี่ยวกับการโหลดแอปนะ แล้วก็บางทีก็คือจะมีงานเล่นเกม คือแอปเกี่ยวกับการเล่นเกมเนาะ เราก็มาดูว่าแอปไหนที่เราสนใจนะไม่ว่าจะเป็นแอปเกี่ยวกับเกม แอปเกี่ยวกับต่างๆ ที่ว่าจะเป็นโซเชียลมีเดียหรือไม่ก็เกี่ยวกับช้อปปิ้งออนไลน์ก็เราก็ไปเลือกเลยนะว่าเราสนใจในส่วนของแอปพลิเคชันไหนเนาะถ้าเราสนใจแอปเกมก็กดที่แอปเกมเลยนะครับ ถ้าเราต้องการแอปเกี่ยวกับทำแบบสอบถามนะก็จะหาเราสามารถที่จะหาได้นะแท็บ research ทุกคนนะก็อันนี้คือจะเป็นในส่วนของแอปเกี่ยวกับการเล่นเกมตามเวลานะ อย่างเช่นอันนี้เขาว่าถ้าเราไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้นะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะรับในส่วน coin นะสูงสุดอยู่ที่ 4,796 coin เนาะซึ่งเราเล่นในนาทีก็รับไปเลยนะผม 75 coin ด้วยกันเนาะซึ่งในส่วนนี้นะผมแนะนำให้เรานะหาแอปนะที่มันให้ผลตอบแทนสูงก็คือว่าเราเล่น1นาทีเหมือนกันแต่ว่าให้คะแนนสูงที่สุดนะครับเราก็เลือกแอปพลิเคชันนั้นได้เลยนะครับ เพราะว่ามันใช้เวลาเท่ากันแต่ว่ามันให้คะแนนไม่เท่ากันไงเนาะเราก็เลือกเวลาเท่ากันแต่ว่าเลือกคะแนนที่ไม่เท่ากันนะครับเลือกคะแนนที่มันให้เยอะกว่านะมันจะทำให้เรานั้นคุ้มกว่านะครับผมนะก็งานก็คือเป็นงานดาวน์โหลดแอปซะมากกว่าเนาะดาวน์โหลดแอปแล้วก็เล่นแอปไปกี่นาทีดาวน์โหลดแอปแล้วก็เล่นแอปไปกี่เลเวลเนาะก็คือเป็นภารกิจของเขานะครับผมนะก็ประมาณนี้ในส่วนของงานของเขาเนาะมันไม่มีอะไรยากนะครับมันเป็นงานแค่โหลดแอปพลิเคชันแค่นั้นเองนะแต่ว่าต้องเป็นผู้ใช้งานใหม่เสียมากกว่าในส่วนการโหลดแอปพลิเคชันนะครับเมื่อเรามีเหรียญแล้วก็มากดถอนเหรียญที่ตรงนี้ได้นะครับ ก็คือที่คำว่าเบิกเงินนะกดที่เบิกเงินปั๊บเลยแล้วก็เลือกนะว่าเราจะถอนอยู่ที่เท่าไหร่เนาะซึ่งถอนขั้นต่ำอยู่ที่นะ35บาทจุด70สตางค์ตรงนี้นะครับแล้วก็กดเบิกเงินได้แล้วก็เงินจะเข้ามานะไม่นานประมาณ1ชั่วโมงได้อยู่เนาะเมื่อวานผมถอนปั๊บแล้วก็เงินเข้ามาประมาณ1ชั่วโมงได้อยู่เนาะเงินก็เข้ามาทันทีทุกคนนะก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะก็ลองไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับผมนะก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับผมนะมาแนะนำในส่วนของแอปพลิเคชันหาเงินฟรีมาใหม่ล่าสุดนะที่มีชื่อว่า Fast Wallet นะครับถ้าใครชื่นชอบฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้กับช่องของ Tech Anc ด้วยนะครับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ